เออ
สวัสดีตวนนามวลหมู่ชาวอีสาน
เออ
ผู้ที่มาในงาน มาฟังลำแม่นผมลองมื้อนี้บ่ได้ขัดบ่ได้ของ สิพาเมียนั้นไปเที่ยว
เอาแล้วอัน อันเนี้ยแม่
ไปบุญ
แล้วตอนนี้มันไปตั้งใดละ
ท่องเที่ยว
อ๋อขอบคุณจัน
ทางพุ่นก็อยู่เด้อ
ขอบคุณจันนัก อันอยู่นี่ก็ส่วนมากจะกินกับน้ำพริกตำน้ำพริกแล้วก็กินกับน้ำกินกับแกงหน่อไม้แต่อันน่ะ แล้วก็ลาบจีนพ่อง
โอ้เด้อ
วันนั้น วันนั้นลูกตำมาเตดแซ่น้ำปูเขาควายหัวน่ะ
อะเอาแค่นั้น
เขาควายหัว เขาว่า
ตอนนี้กำลังจอดเติมน้ำมันอยู่
เอามันล้ำนะแม่
นี่ครับ
ทำมา
โอ้ยเนาะ
ตำมาเตดใส่น้ำปูจะล้ำนะแม่บ่เคยกินกะ
เติมน้ำมันสิเดินทางไปร้อยเอ็ด
เอามันล้ำนะ
สิเมื่อบ้านเด้อมื้อนี้เด้อ
เกินป่ะ
นี่คนดีก็ผีคุมนะครับ
ขอบคุณเจ้าแม่ แล้วอันแล้วบัดนี้เบอร์ติดต่อแม่ใจเบอร์เก่าเบอร์ใหม่กะ
ตอนนี้เขากำลังอู้อยู่
มันโทรจิตติดสักโทรไปจิตติดสักเตือโทรว่าฝากมาเลยตอนนี้กำลัง
อู้
ไปสวีทกันอยู่ร้อยเอ็ด ไม่เรียกว่าสวีทละจ้า เพราะว่าไปงานไปงานนะจ๊ะ ว้าวอู้
คุยคุย
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เกือบมันเอา
เออ
สวงรถกูออก
โหสิบล้อแซงแบบนี้อันตรายนะเนี่ย
ใช่ไหมแม่
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นว่ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันสิแกง
แบบหักมันมันจะพลิกเลยนะ
มันสิแกงหางใส่เฮาวังหัน
อ๋อ
คงลบออกทันซื่อ
อ๋อแกก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เราจะไปร้อยเอ็ด ไปทำบุญพ่อปู่แม่ย่าเราไม่ได้มากันสองคนนะจ๊ะ เพราะมันไม่เคยได้มาสองคน นี่สี่คนนะจ๊ะ นี่สี่คน คนหนึ่งก็
โอ้ยตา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 ยนี
คนหนึ่ง่ คนหนึ่งก็หยอดเหรียญได้แล้วนะจ๊ะ นี่มันไม่ใช่เมายาเหรอ มันยาแอนตาซิน นั่นก็ยาพารา
เอออันตรายเว้ยบักภาคนี่แหม
นาน อย่าไปด่า
มึงปล่อยบ่เป็น
เต
ตายก็ตายมึงผู้เดียว มึงจะไปให้คันอื่นเขาเดือดร้อนนำบักห่าหยุมขี้โพนมึง
เออน่ะ
มึงปล่อยบ่เป็น
อันนี้เอาเหรียญหยอดได้แล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว
แป้งก็อยู่ทางหลังนั่นโอ้ตายตายตายโอ
โอเค โอ้ย้
ยเฮ้ย
ไม่เสียวไม่อย่าไปใกล้เขาดิเอ้ยทำไมเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยรถคันนี้
เอ้ย
ฮะ ไม่ไม่
เกือบ
อันนั้นก็ตัดหน้าเขาไปเลยนะนั่นก็ได้ทำไมแกต้องขับเร็วขนาดเนี้ยรีบรีบสงสัยพี่เขารีบแบบว่า ต้องเข้าคิวนะ
ดีดเนอะ
เข้าคิวแล้วไป
บ่ได้เข้าคิวแล้วดีดคักๆนี่นะ
เอา ดิ
ตำรวจลัดคาบคอมนะแม่เนาะ
ดีดแล้วว่าโมโหทะเลาะกับเมียอยู่ข้างในหรือเปล่า <laughs> มันสั่งก็ปวดหัวมากต้องรีบไปซื้อยากิน
ทะเลาะกับเมียมันบ่เป็นอาการนี้
นะเคยเป็นมาเหรอ
ขับใส่เสาไฟฟ้าแล้ว
ดิอ้าวโอเค ตายแล้วเหรอเอายังไม่ตายเอาฝากคลิปนี้ไปให้คนบางคนดิ
โอ้
กินอะไรดาวนะ
เออ ตายได้นะ
ยายแขกนี่
เอาไว้ทีหลัง
เอาไว้ทีหลังนะยายแขกฟังเอาเด้อ
เดี๋ยว คลิปนี้ไอไอไอดาวดูอะไร
ว่าว่า ไว้แขนมันตากตัวอยู่แล้ว
ดี
อ๋อ ของตาย
มันของตายยุ่งกันตลอดนะ
ไอดาวเด้
โดนโดนมากคิดว่าเลย
เออแอร์จะจีบใช่ไหมอย่าบอกยายแขกเลย
เออจัดการเลย
ยายแขกมีอยู่นะโทรศัพท์
แหมอย่านะ ของเฮงๆใช่ไหมเออ โอเค
อาจารย์ว่าตลาดได้กันนะ
ฮอดไกลแล้วเด้
ใครจะไหนกูเขามาช่วยดี
อ้าวไกลตลาดน้องกรุงศรีไหม
ไอ้นอนคือโอ้
อืมไกล
โอ้ยซอยน่ากลัว คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไม่มีละครลง แต่เราจะมี อ่า ไปถ่ายงานอยู่บนเวที เวทีจะอยู่พื้นเราอยู่ต้นไม้นะไปดูกันอีกรอบนึงนะจ๊ะสละวะสวัสดี หลังปีใหม่แล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ วันที่สิบวันที่สิบหกขอให้ทุกคนโชคดีอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อ่าสิบหก
โอ้ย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 
โอ้ย โอ้ยอย่าไปใกล้เขาได้ไหมพ่อ น่ากลัว ปล่อยให้เขาไปก่อน ไม่เอาโอ้ยทำไมไปเลนนั้นน่ะ
เอ้ยเอ้ย
อ๋อรถเขาเนี่ย
บักได้ บักได้เบียดมาแฮงน่ะมาเจอทางโค้งพอดี
ยังไงบรรลุคันนั้นอ่ะ
เจอทางโค้งพอดี
อ๋อ แกหลบรถคันนี้
โอ้ยลบก็ลบไปแต่ไกลโพด
แม่
อ๋อ รถคันนี้น่ากลัวมากเลย
ก็น่ากลัวสิเขาเขาไม่รู้
ขอบคุณ FC ทุกคนที่บ่ถิ่มบ่ปะเด้อว่าทางลาวทางไทย ที่บ่ถิ่มบ่ปะอยู่ในช่องนี้ตลอดเวลาไม่ว่าจะลงคลิปหยังก็ติดตาม กดให้กำลังใจขอบคุณนะจ๊ะ I love you too.
ฮะ.